ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็ได้งัวแม่ลูกครับ นี่ครับ งัวไทยบ้านเฮาเด้อครับเด้อ เบิ่งเลยครับ ก็ถือว่าบ่แม่นน้อย บ่แม่นกระโดนนี่ครับ สิเป็นไทยกลางอยู่ ก็สิ125 บวกลบอยู่หรอกครับ รับประกันแข้งขา ขาตกขาถอนครับ รับประกันเดือนหนึ่งครับ ลูกตัวที่สองที่สามเนี่ย แม่ก็ว่าทับมาแล้วเดือนกว่าแล้วครับเนี่ย เพราะว่ามื้อนี้มันปีละลูกครับ ครับ ได้เครื่องอมเครื่องแดงอยู่ครับ เบิ่งลูกสาวครับ ลูกสาวงามเลยครับ สาวงามๆครับ นี่ ราคาสบายกระเป๋าครับ 12,000 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ เบิ่งเลยครับ งามๆครับ กินหญ้างอมๆดีๆครับ นี่ เบิ่งเลยครับ นี่ 12,000 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน กินหญ้าดีดี งัวไทยมีบือมีเรื่องเดียวครับ เต้านมดีดีครับ นมซีบ่มีติ่งครับ เบิ่งเลยครับ นั่นแหละ นี่ฟ้าวโทรเลยครับ ได้งัวสองตัวสองหัวใจ เอาไปเลี้ยงกินหญ้าครับพี่น้อง เบิ่งเลย เบิ่งลูกสาวครับ ลูกสาว 3-4 เดือนครับ แม่ก็ทับเลยเด้อครับ ให้ไปรุ่นเอาครับพี่น้อง นั่นแหละ งามๆครับ พอเลี้ยงอยู่หรอกครับ เพราะว่าใครก็ซื้องัวตัวเดียว สองตัวสองหัวใจ 12,000 ครับ พร้อมส่งนะครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนี่ครับ นี่เบิ่งลูกสาวครับ ครับ งามๆนะครับ งามครับ กินหญ้างามๆดีดีครับ งามดีครับ ได้เล่าดีครับ บือเรื่องย้อนดีนะครับ ขนาดนั้นน้อยครับ ได้เลยครับ นั่นแหละ 12,000 ครับ สนใจก็ทักมาโทรมาครับ ส่งให้เลยนะครับ พี่น้องเด้อครับ ด่วนๆเลยครับ ก็สิบ่ยาวครับ คลิปนี้ครับ ยิ่งได้งัวคู่เดียว ผมจะลงไล่กันเลยครับนี่ แต่เช้าเลยครับ ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ